ผม ผมไม่มีลูกผมมีลูกคนเดียว
เหลืออีกสองคนซึ่งอายุไม่ค่อยเข้าเค้าเท่าไหร่นัก แต่เพื่อให้สิ้นสงสัยเราตัดสินใจลองโทรไปสอบถามคนที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด เท่าที่ความหวังจะเหลืออยู่ณตอนนี้ ลุ้นคำตอบไปด้วยกันครับ
สวัสดีครับ ติดต่อจากเพจอีเต้ยอีจันครับผม สะดวกคุยไหมครับ ขอคุยด้วยแป๊บหนึ่ง
ว่ามาครับ
ผมอ่ะทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับพ่อ ทำนบผมชื่อเต้ย เต้ยอ่ะทำรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกัน
ครับผม
ครับ แล้วทีเนี้ยมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งมีเด็กผู้ชายอยู่คนหนึ่งอายุ สามสิบสาม ปี เขาส่งเรื่องมาให้ทางรายการเนี่ยช่วยตามหาคุณพ่อที่พลัดพรากให้หน่อย
ผม ผมไม่มีลูกผมมีลูกคนเดียว
พ่อเอามีลูกคนเดียวใช่ไหม
ครับผม
อืม พ่อพ่อเคยมีมีแฟนชื่อบินสุบินอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ไม่มีครับผม
ไม่มีเลย
ผมแต่งงานมีเมียคนเดียว
มีเมียคนเดียว พ่อเป็นคนที่ไหน
คนอ่างทองครับ
คนอ่างทองเหรอ เคยไปกำแพงเพชรไหม เคยไปสมุทรปราการไหม
ตอนนี้ทำงานอยู่สมุทรปราการ
อ๋อ แล้วแล้วเคยเคยมีเมียเป็นคนสมุทรปราการเปล่า
ไม่มีครับมีตอนนี้เมียผมอยู่คนนคร
เป็นอ๋อโอเคโอเค ได้
เต้ย
เต้ยนะครับ จากเพจอีเต้ยอีจันเพจอีจันนั่นแหละ
ครับผม
ครับผมโอเค งั้นขอโทษที่โทรมารบกวนนะพ่อนะ
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
มีคนเลื่อนลงไป
คนอายุเท่าไหร่
คนอายุสามแปด
ไม่น่าใช่คนเนี้ย
ห่างกัน
มีลูกตอนเจ็ดขวบ อ่ะโอเค งั้นก็เดี๋ยวรอเคส on air แล้วมีเบาะแสให้เดินหน้าต่อค่อยว่ากันอีกทีนะครับ
บาสโทรมา
โอเค
ฮัลโหล
พี่บาสโทรมา
ครับ
ฮัลโหลครับพี่
ครับ
แม่บอกว่าตอนที่เขาสมัครงานเขาใช้ชื่อในนามประเสริฐแต่แม่บอกว่าชื่อนี้เป็นชื่อของน้าเขาแต่ที่เขาสมัครงานเป็นชื่อนี้ก็เลยถามแม่เขาหลอกชื่อแม่หรือเปล่าทำไมเขาเอาบัตรประชาชนน้ามาสมัครงานได้
อืม
อืม
แม่ก็เลยไม่มั่นใจขึ้นมาทันทีเลย
อ่าอ่าอ่าโอเค โอเค เดี๋ยวลองว่ากัน
ได้งั้นมีประเสริฐอีกหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีพี่บาส
ได้ครับพี่
เป็นยังไงบ้างครับ ช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชม น่าติดตามมากๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบ สามารถรับชมได้แล้วนะครับ ที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับ ส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับ มีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับ ส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า